สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็อยากมาเว้ามาจากันเนาะ ที่ มื้อคืนนี่ มื้อคืนเนี่ยเนาะอีหล่าก็ไป เล่นอยู่ไอ้ลพบุรีพี่น้องเอ้ยบ้านมีเด้ พี่น้องเอ้ยจังเป็นคักแม่นแน่เนาะขั้นแรกก็อีหล่าก็ไปก็ตอนเช้ามากก็ไปย่างตลาดเนาะครับพี่น้อง ผมก็นึกว่าลพบุรีนี่สิมีหาไอ้บ่ค่อยมีคนชอบหมอลำเนาะคิดว่าอย่างน้อยก็อาจสิเป็นมีแต่ชอบแบบลิเกจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่ใดได้ครับพี่น้องเอ้ยอยู่ลพบุรี พอเห็นนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งแค่นั้นละแต่ละคนแต่ละยังเนาะมากอดมาหอมมาอย่างนี้แต่คนอายุคือว่าล่ะ คือคือคือเห็นอ่ะโอ้ยตาพี่น้องเอ้ย นี่ก็เบิ่งนี่ล่ะเพิ่งเพิ่งจบเนาะเบิ่งนี่ล่ะเพิ่งจบแล้วก็ตาก็เลยแบบอย่างไรหรอกเบิ่งหลายครับตาแห้งครับเอิ้นเขาเอิ้นว่าตาแห้ง นี่แหละครับว่าเบิ่งเมื่อคืนเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งที่ลพบุรีเนาะ โอ้ยเป็นเห็นคนแล้วมันสะอ่อนหลายพี่น้องเอ้ยมันหลายคักหลายแน่นะสมกับอีหลา คนดังระดับประเทศอีหลีครับพี่น้อง นี่ล่ะ ก็ว่าไผว่าบ่มีไผหูเนาะไปว่ามาอยู่ลพบุรีก็คนก็มาเบิ่งหลายหลายเกินเหตุหลายอีหลีครับพี่น้องเมื่อคืนนี่คืนที่ว่ามาเล่นอยู่ลพบุรีเนี่ย ผมเลยคิดว่าโอ้ยอยู่ลพบุรีเนี่ยคงหาคน เบิ่งอาจสิบ่หลายเท่าใดล่ะครับพี่น้อง ในความคิดผมเนี่ยว่าก็อาจสิบ่ค่อยหลายอาจสิมีแต่มีมีอยู่แต่บางคนที่ชอบจังซี่เนาะแต่ที่ไหนได้ครับพี่น้องเอ้ย คนนี่ มันหลายแห้งอีหลีครับพี่น้อง หลายจนบ่น่าเชื่อครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งไอ้แบบอีกหน่อยนึงเนาะประมาณ สัก แสดงมีมีแบบขอคลิปไอ้เซียนนอนมามาเปิดให้เบิ่งหน่อยนึงนะครับว่าคนหลายประมาณใดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเด้อครับเด้อ
เปิดคนครับ
นี่นะครับพี่น้องเบิ่งครับเนี่ยคน
สาดส่องสายตาคือแขนขาลาลอยมองบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อย้ผิดหวังละน้อ
หลายอีหลีครับพี่น้องเบิ่งนะครับโอ ย
บ่เคยนั่งท่าทุกคืนผ่านมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอมื้อนี้นอรออายบ่เห็น
จักสิว่าจังได พ่ออีหลาออกมาแต่ละคนก็เต็มหน้าเวทีเนาะ
กระสับกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือจุดก้อนที่ผ่านไปล้นสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาป้อนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คน ให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้เจน้อง จนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเบิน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 ว่าหนาวจะไปอยู่เรื่องผ่านวันนี้ไอ้บ่เต็มใจส่งมาหาวาสนาน้องน้องสำนางเอกน้อยน้องที่เคยมาเขาอยู่พี่เสก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็ได้ลองมาหักนะ
นี่ก็ผมก็เบิ่งไอ้ ของคืนนี้เองพี่น้อง เห็นบ่ครับประกาศอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮา
แต่บ่ไปยังศาสตร์เวลาของเฮามันดอ่ยอายลืมไม่ลอยลอยทิมนางน้อยคอยหำหอนบ่คือตัวละไอายจะมักไอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าตีนอตอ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 นนำเขา
ของคืนนี้ที ยี่สิบเจ็ดครับ
ยังไงจ้า อยากเศร้าลำจึงเมื่อบานแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู้แหงไว้บ่นอนใจคือมันพอน้ำตาไหลคู่บ่ดำบ่แน่บ่สู้น้องขอละน้องคอยท่าอยู่ให้มาอยู่ แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็บ่ว่าไงลาลาลืมง่ายป่าบ่พาหัวเป็น
ยังไงครับพี่น้อง เบิ่งบ่เชื่อบ่ว่าคนหลายครับ คือ เบิ่งแล้วมันบ่น่าเชื่อว่าสิมีคนลพบุรีจั่งซี้เบิ่งเบิ่งแต่ละคนน่ะมามีแต่แม่ฮักเนาะ มีแม่ฮักพ่อฮักเบิ่งครับพี่น้องเงินแต่ละที่ให้อีหล่าน่ะมีแต่แบงค์ร้อยเด้อครับเบิ่งดีๆครับมีแต่แบงค์ร้อยทั้งนั้นให้อีหล่า แม้แต่ ไปหลังเวทีจั่งซี้ก็คนก็หลายเนาะไปหาอีหล่านี่นะ บอกโอ้ยเว้าแล้วผมภูมิใจกับอีหล่าหลายภูมิใจคักที่ ผมก็ได้ติดตามผมก็ได้ เบิ่งไปนำคือกันเวลาอีหล่าเข้ากรุงเทพนี่เนาะครับแต่ก็อาจสิบ่ได้ไปเบิ่งหม้องสู่หม้องคือคนอื่นครับเพราะว่าหยังเฮาก็ยังติดภาระลูกเนาะ ต้องดูแลลูกสองคนสิเบิ่งคนเดียวเนี่ยเอ่อดูแลคนเดียวเนี่ยนะมันก็เลยยังลำบากแน่จะจังจังใดก็ ซอย กดไลค์กดแชร์ซอยติดตามให้ผมแน่เด้อครับผมสาเหตุนี่ก็ที่ผมบ่ค่อยมีคนเบิ่งซุมนี้บ่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับลิขสิทธิ์บ่ครับเพราะว่ามือ ช่วงหนึ่งเนี่ยผมติดลิขสิทธิ์อยู่หกคลิปครับพี่น้อง จังใดก็พี่น้องได้ไปเปิดเห็นก็กดติดตามให้แน่เด้อกดระฆังให้แน่ล่ะครับกดไลค์แชร์ให้แน่ให้ผมกลับมาคือเก่าแน่ที่ว่าเว้าแต่ละมื้อน่ะ มื้อแน่ก็พันคนมื้อแน่ก็หมื่นมื้อแน่ก็สองร้อย สามร้อยจังซี่เนาะแต่ก่อนนะครับตอนที่ผมบ่ทันติดลิขสิทธิ์น่ะ มีคนเบิ่งหลายจังซี่อีหลีครับจังใดก็ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ช่วยมาเบิ่งมาแย่งกันแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ยผมก็สิได้มาเว้ามาจานำกันแต่ละมื้อ ว่าอีหล่าไปถึงใดแล้วแต่ละมื้อแต่ละเบ้นเนาะ นี่ก็ มาเล่นอยู่ไอ้ที่ว่าลพบุรีเนี่ยก็ ยอมรับว่าสุดยอดอีหล่าสุดยอดเลยล่ะครับบ่บ่มีหยังติได้เลยครับ แล้วก็มีอีกอย่างก็มื้อมื้อในคืนนี้ก็ไอ้ไปเล่นอยู่โคราชนะครับปากช่องนะครับพี่น้อง โอ้ยคนก็ ตอนแรกผมก็คิดว่าบ่มีคนเนาะ แบบว่างานนี่คือคือไปมาบ่แม่นว่างานงานน้อยนะครับพี่น้อง งานสร้างนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับรถแห่รถรถรถไอ้เครื่องเสียงแต่ละไอ้คันนี่มาแบบเต็มหน้าเบิ่งแบบมีนักเต้นนำด้วยนะเต้น <laughs> มี <laughs> บ่อยากบอกหลายมีนักเต้นหลายเบิ่งไอ้บ่แม่นหลายดอกครับสามคนนั่นน่ะเบิ่งเลยครับโชว์โอ้โหเห็นแล้วหมดจักสิว่าจังไดนะเบิ่งแต่พอมาตอนนี้อีหล่าออกนี่ช่วงอยู่ไอ้อยู่ปากช่องนะครับ คนนี่แค่อีหล่าเช็คซาวด์จังซี่เนาะคนก็เริ่มเข้ามาหลายจนแบบว่าบ่น่าเชื่อว่าปากช่องก็สิมีคนแบบติดตามอีหล่าหลายฮักอีหล่าหลายขนาดนี้คือกันนะครับพี่น้อง มันก็คล้ายๆกับไอ้ที่ลพบุรีแหละครับลพบุรีก็ผมก็บ่คิดว่ามันสิมีคนมาหลายจังซี่เนาะไปมาก็โอ้สุดยอดแล้วก็นี่มื้อนี้ก็บ่น่าเชื่อครับ ตอนแรกมันเป็นในพื้นที่โล่งๆเนาะแถวปากช่องพอที่ใดๆพอกลางคืนมามีแต่คนแถวนี้มันต้องขับรถมานะครับ พี่น้องต้องโอ้ยขับรถมาหลายเบิ่งแต่ละไอ้ช่องไอ้นั่นนะช่องไอ้บ่หลับบ่นอนเบิ่งไอ้เขาเปิดให้อันนั้นให้เบิ่งนะเนาะถ่ายให้เบิ่งนะโอ้ยคนแต่ว่ามันเข้ามาลืมลืมลืมจนได้ลาห้องอันนี้โอ้ยแต่ตอนที่เขาเต้นคักๆคือตอนบอสโจเตะห้องนะครับ พี่น้องโอ้ยคนนี่คักเต้นอย่างเดียวครับ แต่พออีหลาห้องแค่นั้นแหละโมเมนต์ว่าเต้นครับกล้องครับกล้องซ่องไปมองอีหลามองเดียว <laughs> ก็เลยคนกันบอกว่าใครได้เต้น นี่ก็ผมก็บ่เว้าหยังหลายหรอกครับเพราะว่าสนุกสนานไปนำกันนะมามาคุยมาเว้ามาซื่อๆเนี่ยครับเพื่อมีคนมาติดตามจึงได้ก็คอยมาเบิ่งมาติดตามผมแน่เด้อครับกดละครั้งกดละกระดิ่งให้แน่เด้อครับ เด้อมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายๆครับเดี๋ยวสิหาว่าบ่นหลายเว้าหลายก็ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งที่คอยมาติดตามคอยมาเบิ่งจึงได้ก็มาใครก็เข้ามาใหม่หรือว่าคนเก่าที่มันหายไปก็คันเห็นก็กดละครั้งให้แน่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลาย สวัสดีครับ